เบิ่งกล่องใหม่ค่ะ คิดว่าน่าจะเอาไว้ขาย เอากำลังไต่ขึ้นเขาอะค่ะ มันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เห็นบ่คะ เขาฝั่งโน้น จะมีบ้านคนอยู่นำตรงที่เป็นนั่นนะคะ ตรงที่เป็นระที่ราบระหว่างเขา ส่วนมากจะเป็นบ้านที่เขาเจ้ามาพักอาศัยตอนช่วงวันหยุด หรือว่าเฮ็ดเป็นบ้านสำหรับเป็นเหมือนฟาร์มนะคะ ไปดูแลแกะหรือวัวอย่างนี้สิค่ะ อุ้ยคนขยายบ้านออกมาเยอะเลยค่ะ ฟังนะเห็นปะคะ มันหลังน้อยๆนะคะบ่เห็นเนาะบ่เห็นชัด เขาทำเป็นบ้านพักตากอากาศวันเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือว่าช่วง holiday เขานะคะ มาอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้แหละ เห็นไหมคะข้างล่างนะคะ เฮาสิพาไปดู กูดเบอร์รี่กันค่ะ นี่ค่ะ สุกแหละ เดี๋ยว เฮาจะให้เบิ่งนะคะ ฝนบ่ตกค่ะ เริ่มเหี่ยวแล้ว เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่ากูดเบอร์รี่นะคะ อันเนี้ยสุกแล้วค่ะ มันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อันนี้มันเหี่ยวเห็นบ่คะ เพราะว่า ฝนบ่ตกไหมคะ แรงหลาย มันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หนามยังคมเลยค่ะเนี่ย เบิ่งใบมันค่ะ นี่ค่ะ มันสิเป็นพวงแบบเนี้ยค่ะ แต่ดีโตนฝนบ่ตกเหี่ยวเบิดค่ะ ต้องเก็บ ต้องเก็บละค่ะ เพราะว่าถ้าบ่เก็บมันไกลนั่น มันก็จะเหี่ยวถิ่ม นกก็ยังบ่มากินเลยค่ะปีเนี้ย ปกติกัน นกก็สิมากิน พวกตระกูลเบอร์รี่อะค่ะ แบบมีประโยชน์มากเลย วิตามินซี หรือว่าบำรุง หลายอย่างเลยค่ะ อันนี้ปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยไหมคะ ปลูกแบบ ธรรมชาติอีหลี บ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย นี่ค่ะ มันลูกมันก็สิเป็นคนๆนะคะ คนๆนิดนึงค่ะ มันสิมีอีกแบบหนึ่ง red currant มันก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราไปขายห้องเอาตัวนี้ก่อน ก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเก็บแล้วนะคะ ได้หลายซ้ำใด โอเค เก็บเสร็จแล้วค่ะ ได้เท่านี้ละค่ะ ลูกเล็กนะคะ เพราะว่า บ่ได้ใส่ปุ๋ยมันนะคะ ถ้าใส่ปุ๋ยมันอาจจะงามกว่านี้อยู่ เนี่ยค่ะ เท่ากับนิ้วก้อยเขานี่มั้งค่ะ แต่ที่เคยเห็นที่มันใหญ่ๆแบบ ลูกเกือบเท่านิ้วโป้งก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นไม้พุ่มนะคะ ตัวเนี้ย น้ำเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเขาสิพา ย่างไปอีกมุมหนึ่งของสวนเขานะคะ ไปเก็บ เอ่อ red currant นะคะ ภาษาอังกฤษ มันเป็นตระกูลเบอร์รี่ เหมือนพวก แบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ พวกเนี้ยค่ะ โอ้ย มาเก็บตอนแดดออกอีก เพิ่งตัดหญ้าแล้วค่ะ ยางดำเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะตรงพุ่มเนี่ย พุ่มเล็กๆนะคะ ตรงเนี้ย โอ้ย เริ่มร่วงแล้วเนี่ย นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เขาเรียก เอ่อ red currant ภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เปรี้ยวๆหวานๆเหมือนกันค่ะ วิตามิน วิตา วิตามินซีสูงอะค่ะ เป็นไม้พุ่มอะค่ะ ใบเหมือนใบม่อนบานเฮาเลยค่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้บ่มีหนามค่ะ อันนี้บ่มีหนาม เฮาเด็ดเอาก็ได้ ถ้าใส่ปุ๋ยมันอาจสิพุ่มใหญ่กว่านี้อยู่นะคะ นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ย เอาลองมาปลูกไทยนะคะ บ่ฮู้ว่าสิติดหรือเปล่า น่าจะติดอยู่ว่าเพราะว่า มันเป็น มันชอบ มันออกหน่วยตอน มันสุกตอนหน้าร้อนไหมคะ เดี๋ยวสิลองเอา เม็ดไปไว้บ้านเฮานะคะ นะคะ ลักษณะ เห็นบ่คะ ลักษณะ พวงหนึ่งก็สิประมาณสิบลูก ยี่สิบลูก ประมาณนี้ค่ะ โอ้ เริ่มหล่นละ เดี๋ยวเขาเก็บกันเด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้จะให้ดู เก็บเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แดงๆเนี่ยค่ะ ได้มาหน่อยนึง มันบ่ค่อยงามค่ะ ผลไม้ปีนี้แบบบ่ค่อยดี เพราะว่าเหมือนช่วงที่แบบ มันมีดอกนะ ฝนบ่ตกนะคะ เมื่อฝนบ่ตกมันก็แบบ ดอกมันก็ร่วงนะคะ มันบ่ติดดอก เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า red curry เนาะค่ะ red currant ว่ามัน red curry red currant เดี๋ยวเฮาสิพาไปดูแบบสีดำนะคะบ่รู้ว่ายังมีบ่ มันสิมี red currant สีดำนำ black currant นะบ่แม่น red currant โอ้ คนบอกกับมัวละค่ะ black currant เนี่ยค่ะต้นมัน อ๋อ มันมุดไปแล้วนี่ นี่ค่ะเหมือนต้นใบมอนนะนะคะ มันเป็นเอ่อเหมือนต้น เหมือนลูกมอนมันก็เป็นตระกูลเบอร์รี่ชนิดหนึ่งนะคะ พวกนี้ก็ตระกูลเบอร์รี่เหมือนกัน แต่ว่าสีดำจะบ่ค่อยบ่ค่อยแซ่บปานใดค่ะ ปลูกแบบตามยถากรรมไปเลยค่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ย อันนี้เรสเบอร์รี่อันนี้ค่ะ ราสเบอร์รี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะต้นมัน มีหนามค่ะพวกเนี้ยจะมีหนาม เนี่ยค่ะ ลูกมัน อันนี้ แก่ค่ะ แก่โอ้เต็มเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ติด ติดหมาก นี่บ่เป็นลูกค่ะปีนี้ มันปลูกง่ายมากเลยค่ะ ถ้ามันติดมันสีเท้าเครือไปน้ำดิน แล้วก็สิไปเกิดเป็นต้นน้ำ จากรากมันนะคะรากมันไปถึงใดมันก็สิเกิดขึ้นมาตรง เป็นต้นเป็นต้นเกิดเป็นพุ่มค่ะ เป็นพุ่มเป็นพุ่มขยายออกไปเต็มเลย ปลูกง่ายค่ะต้นนี้ค่ะ ปลูกติดแล้ว โอเคค่ะ เข้าไปกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ